มาดูครับ มาดูห้วยฮักนะครับ โดนแล้วครับมองว่าเป็นตัวอย่างนะครับ จะเป็นโมงห้อมห้วยเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นโมงห้อมห้วย กำลัง
ปอนอ่ะ
ใส่ซิปก่อน
นี่ก็เดี๋ยวช่วยฉันหน่อยดิ เดี๋ยวช่วยฉันหน่อยล่ะ
เดี๋ยวใส่ซิปไอ้มาไว้ไป
ทำไมยัง
กรรมการไว้นะกะโอ้ใหญ่
แม่นลงนะขนาดละ
โปดโอ้นะ
โอ้
โปด
เดี๋ยวเราขึ้นมาเอวเลยเดี๋ยวผมอยู่นี่อยู่
หาแล้วค่อยให้อ่ะ เอาไปเป็น
ลงอ่ะ
ประมาณ
เดี๋ยวเริ่มเริ่มยับ
โอ้
เริ่มยับแล้วแต่น้ำห้วยนักแต่เนี่ย สองห้วยกันลงอ่ะ
โปดโห ขืนมันอยู่โป้น <laughs> เป็นร้อยกว่าเมตร <laughs> ลุงนี่ไหมโอ้ โอ้กระโดด ลุงนี่ไหมโอ้ โอ้กระโดดกำเดียวอ่ะ
โอ้ โดด
กระโดดกำเดียวอ่ะ
สิบคนเนาะสิบคนเนาะ
เอาเอาเหมาะ
พูดแล้ว